สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
ผมนายชลเทพแก้วศรีนวลเลขที่1ครับ
ผมนายณัฐวุฒิชงชาญสิทโธ เลขที่8
ผมนายธนัทมีศรีเลขที่9ครับ
ดิฉันชื่อกัลยาณีพันพิริยะ เลขที่21
พิชานันท์จารุศิริพานุวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8เลขที่22ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชามนนาวินอุดมทรัพย์เลขที่23ค่ะ
ดิฉันนางสาวสกลวรรณ ทัศจีราวุฒิเลขที่24ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชมรมผู้สูงอายุตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียน การสานหมวกนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปะหัตถกรรม ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะไปชมกันเลยค่ะ
เราก็จะใช้คือข้างนี้มันข้างผิวใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราก็เอาเหลาจากข้างในมันออกมา ลักษณะการเหลาก็เราก็จะเหลาให้มันเรียวข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่ง คือเรียวกันนิดหน่อยเพื่อความเวลาสานแล้วมันจะสวย เอาเหลาเสร็จเหลาตาม อันนี้ เดี๋ยวจะเบี้ยวหัว
ไม่เข้ากับมี
ไหน ไปนั่นข้างผิวมันนี่เอาข้างขี้สิ
อ้าว อ่า
นี่
โอ้ แล้วก็จ่อเข้าไปเถอะ
ก็ได้
มันไม่เรียบอ่ะ
ไม่เรียบเอาให้เรียบให้ได้ใช่ไหม
มันไม่เรียบเลยอ่ะ มันขรุขระมากเลย
คือเราจะพลิกดูว่ามันตรงไหนมันสูงตรงไหนมันต่ำตรงไหนมันใหญ่ตรงไหนมันเล็กเราจะดูข้างๆมันอ่ะ
อันนี้ที่มาก
ถ้าตรงไหนมันใหญ่เราก็เหลามันลงไปอีกหน่อยตรงไหนมันเล็ก
ด้วยนะ
มันไม่ยากหรอกถ้าเราใส่ใจมันนิดนึง
นิ้วมันไม่กลัวหรอก
ไม่เข้าหรอกเพราะไอ้ตอกมันฝางอยู่มันไม่ไปบาดนิ้วหรอก
อืม อ่าก็มา
เนี่ยแล้วเราจะจับเราใช้ฟันเราเนี่ย ดึงมันนี้ นี่คือการลอกตอก
อุ้ย หือมือ
อ้าว
ไอ้คืนนี้มันจะไม่มีเสียงใช่ไหมตอนที่เราทำ
มันจะดึงออกมาดึงออกมาเอ้าอย่างนั้นมันก็ขาดที
อ้าว หายแล้ว
วิธีดึงอย่างนี้ เราดึงเนี่ยมือนี้เราจะประคองมันไว้เนี่ย ให้เส้นให้ข้างล่างมันตรงถ้าข้างล่างมันตรงแล้วตอกเดี๋ยวนี้มันหักง่ายคือเราก็จะดึงเนี่ยมือนี้เราก็จะประคองไว้เนี่ยมันก็จะโค้ง มันก็จะเป็นอย่างนี้ การที่สี่เอามือนี้ลูดให้ตรง จะบังคับมันเสี้ยวแล้วมัน บังคับไม่ดีมันก็จะเสี้ยวอย่างนั้นแหละ คือมันก็จะตอกออกมามันก็ใช้ไม่ได้มันจะใช้ได้เส้นเดียว ลองดูกันเลย ไอ้นี่ต้องลองไว้ไม่งั้นมันบาดมือเรา
เดี๋ยวคุณตุ้งเปลี่ยนไปนั่งข้างๆ
คือการเราหยิบตอกไปเราจะรู้ว่าอันนี้มันแข็งหรือมันนิ่มถ้ามันแข็งเราก็จะขูดให้แรงหน่อย เพื่อเวลาไปสานกันแล้วมันจะได้ไม่แข็งไม่อ่อนกันมาก เอาลองสิลอง จับอย่างนี้ จับอย่างนี้เลย แล้วก็พลิก แล้วก็กลับตรงนี้ กลับเรารู้อันไหนมันแข็งเราก็กดให้มันแรงหน่อยถ้ามันเบาแล้วเราก็พลิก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  ต่อ ถ้าอันไหนมันแข็งเราก็กดให้แรงหน่อย ถ้ามันงออย่างนี้เราก็เวลาเราจะวางเราเอาขูดเบาๆให้มันตรงขูดเอามีดเนี่ยขูดเบาๆให้มันตรง มันก็จะตรงแล้วก็วางอย่างนี้ แล้วลองอีกเส้น ให้เส้นตอกมันอยู่ตรงสันของนิ้วนะมันไปหลบแล้วมันไม่มีแรงที่จะกดให้มันเป็นเส้น ลื่นกลับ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 เส้นตอก นั่นแหละนั่นแหละแล้วกลับอีกทางอันนี้มันนิ่มแล้วเราไม่ต้องพูดมาก
อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ
ทางไหนข้างสันเนี่ยอันนี้มันบางไปนะแต่ว่ามันถ้าบางไปเนี่ยมันทำให้เราละเอียดแล้วเราสานยาก สานยากแล้วเวลาลายมันก็ไม่ค่อยสวยเพราะมันละเอียดมันลายมันจะไม่เด่น เราเอาสีมาสองสีเพื่อจะได้สะดวกกับการที่จะเห็นนะ ที่ตอกที่เราพูดตะกี้นี่แหละ มามัด มัดแล้วก็ปั่น แต่เราจะทำเนี่ยเราไม่เอาสองเส้นสองเส้นเดี๋ยวมันแตก
มัดไหนต่อ
นี่เราปล่อย ที่เราพูดตะกี้นี่มันจะแน่น พันอีกเที่ยวสองเที่ยวสองเที่ยวพันอีกเที่ยวแล้วก็เอามือบี้ให้มัน
ไม่
ไม่มีน้ำ
เอียงให้มันเหลื่อมไปนิดนึงอันนี้ให้มันออกมาหน่อยมันเกยมาให้มันเหลื่อมไปเงี้ย ให้เป็นวงอะให้มันเป็นวงอ่ะต่อไปอีก จะไม่พอเดี๋ยวเอาขา ให้มันเป็นวง ต่อนี้ต่อซ้อนไปนี่ เป็นเดียวเลย เอากดไว้กดไว้ เอาแล้วก็ต่อซ้อนไปอีกให้มันวงกว้างๆ เอาขึ้นไปสูงๆ
อืม
ลงทันทีมันแคบไปให้มันกว้างให้มันที่ให้มันยามยานออกมานิดหน่อยนะครับ อีเส้น ยก อ้าวต่อกดกดกด 1 2 3 4 5อันนี้มันต้องให้ยานหน่อยยานมัน 7 เส้นแล้วใช่ไหม2 3 4แล้วก็ต่อไปอีกเส้น เดี๋ยวต้องกดให้มันยานยานหน่อย แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นทับ
ทับนี่ต้องไปอีกด้านหรือว่าแค่ทับเฉย
ไปนี่เอาทับนี้ ทับใต้
ๆอ๋อ
มันก็จะขัด เอาแล้วมาอีกเส้นวาง เราวางต่อเส้น แล้วก็ขัดอย่างกี้นี่อีกอ่ะ หัวไว้ยาวๆหน่อยก็ได้ยกอันนี้ขึ้นมา ก็วางอันนี้ก็ทับอีก ทับอีก แล้วก็ทับอีก อันนี้ขึ้นไปคู่กันเลย เดี๋ยว เอากดไว้กดไว้ เส้นนั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยไป11แล้วเราก็จะใส่ไปอีก อันนี้จะใช้15คู่นะ เนี่ยเอาขึ้นมา อันวางแรกมันเข้ามา ขึ้นมาแล้วก็เราก็เอาอันนี้ขัด อันนี้ขัด ดึง แล้วก็เอาอันนี้ขัด อันนี้เข้ามาใส่อันนี้ ใส่ เอาอันนี้ใส่อันนี้ เอาอันนี้ใส่อันนี้ อันนี้ใส่อันนี้ โอเค อันนี้คือเกาะไว้ข้างหนึ่งใช่ไหม ข้างหนึ่งเราก็จะเอา ให้มันเป็นอย่างนี้ สอนให้มันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเกาะไว้ข้างเดียวมันจะเป็นอย่างนี้พอเราสอนอีกข้างมันจะเป็นอย่างนี้
เราก็ทำแบบนี้ก็พอแล้ว
เราจะสอนเราก็จะสอน ให้มันคนละเส้นก็จะได้เด่นนะว่าอันนี้ จากอันนี้เราจะอันนี้คูณอันนี้ใช่ไหมปลายมันก็จะอยู่อันนี้ใช่ไหม เนี่ยคือเส้นเดียวกัน เราก็จะแทงอันนี้ไปอย่างนี้ แทงนี้เข้าไปหวางนี้แล้วเราจะมาขึ้นอันนี้เราจะเว้นไว้เส้นหนึ่ง เนี่ย ลองทำดู จับ จับจับจับไปทางนี้
กูทำไม่ได้สักอย่างแต่ลองไม้แล้ว
ยกอันนี้ยกอันนี้ขึ้นแล้วก็แทงไปใต้
กำลังจะบอกว่า10 นิ้วไม่มีใครทำได้แค่นี้ไม่มีใครทำได้
อย่างนี้ไม่เอา อ๋อให้มันอยู่ใต้ไอ้ที่คาดสิ จับ จับ เราแทงอย่างนี้ แล้วก็มันลงอย่างนี้ ลงอย่างนี้
เวลาลงมันจะลงรูตรงไหนอ่ะ
ก็ลงรูนี่ไง เอาแล้วมาขึ้นอันนี้ ที่ทำมันเดี๋ยวมันเลื่อนนะ เดี๋ยว จับอันนี้มันขึ้นอย่างนี้ เอาแล้วมันขึ้นมา มันก็จะขาด ต้องแทงไปอีกอัน
แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้
อันนี้มันหนาไป
เอาอันนี้
นี่ไงตอนนี้เนี่ย
อันนี้มันยาวไงมันจะลงหลัง แทงไปช่วงนี้
เชอรี่บางแสงมองไม่เห็น
ใส่แว่นยังมองไม่เห็นอีกเลย
ใส่แว่นอย่างนี้ใส่แว่นยังมองไม่เห็น
เองก็ลืมตาดี เองทำตาตี
ป้าคนนี้ทำเองหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไปกลับมาได้
ไม่คือว่าจะขึ้นเสียงอะไรกูทำไม เออก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะกูก็อยู่นี่ก็เออก็ทำไปเรื่อยๆแล้วถ้าขึ้นเสียงใส่กูทำไม
เนี่ย นะ เราจะดูว่าอันนี้มันเราจะเลื่อนมานิดนึง
ไม่อะก็แค่อยากรู้อยู่ไหน
เราก็จะแทงเอาสีขาวเนี่ยแทงลงไป
เออแล้วอยู่ๆว่ารับกูก็มาด่าไอ้เหี้ย
แทงไปอย่างนี้ พอสีขาวแทงไปแล้วเราก็จะเอาสีนี้มาเป็นคู่ของมัน เนี่ย
ไม่ได้รีบไม่ได้รีบกูโทรมาหาเฉยๆว่าเอออยู่ไหนไม่ได้โทรมาเร่งอะไรเลย
เป็นคู่ของมันเราก็จะยกอันนี้ขึ้นมา ยกอันนี้ขึ้นมามันก็จะเป็นตั้งแถวใหม่ เนี่ย
เออเออ
มันก็จะสานไปอย่างนี้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ลองทำไหม
การออกปีกเราแซมมาแล้วก็เราก็ แซมออกมาแล้วเราก็จับตั้งเป็น จับตั้งมันก็แบกกดลงไป เพราะเราแซมออกไปแล้ว น้ำพรมนิดนึงเพื่อเวลาเราหักมันจะได้ไม่หัก
ให้มันอ่อนป่ะคะ
ให้มันเหนียวไงไม่งั้นมันจะกรอบมันจะหัก
จะได้
เราก็กดลงไป กดลงไปนี่รอยแซมของเรามีอยู่ใช่ไหมเราก็เอาอันนี้ออก เอาอันนี้ออก นี่ออกแล้วเราแซมเราไว้ตรงนี้เราเห็นใช่ไหมไอ้นี่มันอยู่นี่เราก็จะหัก ตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นปีก อ้าวเดี๋ยวหักรอยเราต้องดูแถวของมันด้วยนะเอาวงนี้นะ
ตามรอยมัน
วงเขียววงเขียวหรือวงขาวนี่ เดี๋ยว หักเราต้องดูเนี่ยมันวงไหน รอบไหน รอบไหนรอบไหนเราดูรอบไหนก่อน
รอบ
อ้าว นี่เราก็จะใช้ตัวหัก มันเป็นอย่างนี้
ดูเป็นรูปดีอะ
ฮะ นี่เราก็ต้องกดตรงนี้ให้มันแน่น เพราะเราแซมไว้เนี่ยมันจะหลวม
โอเค
จะใช้นิ้วกดให้มันแน่น
ทุกรอบเลยใช่ไหมคะ
รอบทุกเส้น เนี่ยดีป่ะ ต้องกดดูข้างในด้วยนะเพราะมันต้องสองชั้น ถ้ากดข้างในงั้นข้างในมันโป่งแล้วมันจะไม่แน่น นี่วางหมวกนี้ก็หมดสูง วางข้างในมันก็ไม่แน่นมันยังไม่ได้ทา สมัยก่อนทำนาก็ต้องใช้กันหมด เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำนา ต้องใช้กดอันนั้นอย่าไปยุ่งมันหางมันไม่ต้องยุ่ง
ไม่หางมันไปมันพลิกกับว่า
จะมันต้องกดตรงนี้ต้องกดตรงนี้ไปแล้วหางมันต้องไปเองเราไม่ต้องไปยุ่งมันหาง เพราะเราไปยุ่งกับหางเราทำไม่ตลอด
ไหน
แทงให้มันเป็นอีกชั้นหนึ่ง
นี่ไงเส้นขาวตะกี้ทำเส้นขาวไป
เริ่มเส้นอะไรไปคะ
ตะกี้ทำเส้นขาวไปแล้วแล้วก็มาทำเส้นแดงต่อ
กดให้แน่น
ใช่
กดให้แน่นต้องกดให้แน่นทั้งสองข้าง
ตะกี้ทำเส้นขาว
เหนือนี่แน่น
มันจะไม่สวยไม่พอตัด
พอกดไปนี้เราก็จะเอาอันนี้ อันนี้เราก็จะต้องใช้กด
ว่าเลย ออกมันเป็นดอกให้
มันจะเป็นดอกไงมันจะเป็นดอกเหมือนอย่างนี้มันไม่ได้ใส่ลายเรียบมันอย่างนี้
โอ
อันนี้มันเป็นดอกทำไว้เป็นดอกเพราะมันจะได้สวย
้ โอ้โหเป็นดอก
เนี่ยพอกดอย่างนี้มันก็จะเป็นดอกของมัน เนี่ย
คือเหมือนสลับกันป่ะใช่ไหม
แต่มันสลับมันยัง
มัน ไม่แน่นอนไงมันเป็น ไอ้ลายของมันจะไปทางไหนเราต้องกดอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าสลับไปอย่างนี้ทุกอัน เพราะไม่งั้นมันไม่เป็นดอก นี่มันก็เตรียมจะเป็นดอกแล้ว จะมีลายตรงไปนี่ลายไปถึงที่เราจับ เราต้องจับอย่างนี้เอานิ้วเนี่ยสอดนี้ขึ้นใช่ไหม
เอาขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมันก็จะแบ่งพวกของมันแล้วของมันเราก็จะดูนี่อันนี้มันคือสองเราก็จะยกอันนี้สอง
ก็สาม สอง
เพราะอันนี้มันพอดีทำดอกไว้ด้วยเพื่อว่ามันจะได้สวย ทำดอกเนี่ยมันจะต้องใช้ความสังเกตมากถ้าสานไปเลยมันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด เนี่ย มันก็จะยกสองผมสองมันก็จะกดใช่ไหมอันนี้มันก็จะยกมางี้เพื่อจะเป็นดอก กดไม่ดี อันนี้ยกหนึ่งแต่อันนี้จะต้องยกสาม
หนึ่งสอง
เนี่ยเพื่อจะให้เป็นดอก เพราะไม่งั้นมันไม่เป็นดอก
แต่มี ปั่นจักรยานชอบ ไม่ชอบแบบนี้ แล้วไม่ได้หมด ได้ ไม่มี แล้วมัน อืม ด่าว่า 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 เขียนได้ เขียนดี ด่ามา
มีทุก ไอ้สีแดงมาอย่างนี้นะแล้วก็สานไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปจนกว่าจะหมดรอบอ่ะ หมดทั้งหมด เนี่ยมัน ก็จะพับสีขาวมา ให้พับสีแดงออกมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
วางไว้อย่าปาไอ้เหี้ย
พอเก็บเนี่ยก็จะพับมันจะเป็นอย่างนี้
แบบ
เนี่ย ก็จะพับอย่างนี้นี่พอพับอันนี้แล้วใช่ไหม ไม่อยากกดให้มันหักก็เดี๋ยวเวลาสานสอดเราก็จะพับอันนี้สอดเข้ามาเนี่ยอันนี้จะสอดเข้ามาในนี้
ได้ไม่วางไว้แล้ว
สอดเข้ามาแล้วก็จะเนี่ยจะสอดมาแต่ตามเพราะมันมีช่องอยู่นี่ใช่ไหมก็จะพับสอดเข้ามาสอดเข้ามา แล้วก็ตัด
เราเนี่ย
ตัดแล้วก็ ตัดมันก็จะเรียบเหมือนอันนั้น ว่าเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ แล้วเราก็จะทบมันขาวเข้ามาพอทบขาวมาเนี่ยมันก็จะแซมเข้ามาเนี่ยเราก็จะตัดแค่ตรงเนี้ยเนี่ย เพราะอันนี้มันนั่นอยู่ข้างนี้ก็ตัดแค่นี้ ข้างที่เขียวเนี่ย มันก็จะมีรอยตัดของมันอยู่นี่ไง อันนี้ก็ตัดแค่ตรงนี้ ใช้มีดอ่ะมีดกดแล้วก็ดึง ใช้ตะไคร้ไม่ได้เพราะมันจะเหลือไอ้นี่เยอะ มีดกดแล้วก็ดึงแป๊บแป๊บมีดคมๆกดไปที่ตรงเนี้ย แล้วเราก็จับปลายดึงแล้วก็กดไปตรงนี้ก็จับปลายดึง มันจะขาด
แล้ววันนี้ก็ขอบคุณคุณป้าแม้มที่เอื้อเฟื้อสละเวลาเพื่อให้ความรู้แก่พวกเรา และสุดท้ายสถานที่แห่งนี้ ชมรมผู้สูงอายุตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราที่ที่สืบสานศิลปะหัตถกรรมการสานหมวกค่ะ
ครับ